ผู้ดูแลเราอยู่นี่คือบ่ดูแลเนาะ ตาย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  ข่อย ตายตายตาย คือซวยแต่ข่อยซวยแท้
นี่คันนี้ซ้ำบ่ทันเป็นหยังนี่ มาส่งซอยเพิ่นนี่
โอ้ย ซวย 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 ซวย
มาส่งซอยกันนี่คันนี่
โอ้ย ตาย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  เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แจ้งก็แจ้งช้าโพด แม่เอ้ย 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 ซวยคักเลยข่อยเอ้ย รถข่อยมาจอด จั่งใดจั่ง มันออกบ่ทัน มาบ่ทัน 6499 โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 ซวยเลย ซวยเลย โอ้ย ตาย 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 ข่อย บ่มีหยังเหลือแล้ว โอ้ย ตาย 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 ข่อย หาคนซอยเหลือบ่มีเลยบัดนี้ ไฟมันไหม้ มันมาบ่ทันครับ มาบ่ทัน รถผมครับ รถผม โอ้ย ตาย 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 ตายเลยข่อย โอ้ย ตายเลย คือเป็นจังซี่เนาะ คือเป็นจังซี่เนาะ บัดนี้เนาะ กูตาย ข่อยแม่เอ้ย เกิดมาบ่เคยพ้อเลย ไอ้ผู้รับผิดชอบรถจอดรถอยู่จั่งบ่เบิ่งไฟไหม้ คือจั่งบ่เบิ่งให้กันแน่ ตาย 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 โอ้ย ตาย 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 โอ้ย โอ้ ตาย เอ้ย ไอ้เอ้ย เก่งเอ้ย คือซวยกว่าหมู่แท้ กำลังมานะเขามื้อแรกมื้อเดียว รถไหม้ ไฟไหม้รถ เอ้ย กูตาย โอ้ย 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 ตาย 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 กูมือรถยังก็มือรถหมด โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง รถผมก็จอดอยู่กับไหม้ มันเอาบ่ได้ เอาบ่ทันแล้ว โอ้ย ให้แต่ทุกข์ยาก โอ้ย ไหม้หมด หมด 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 โอ้ย โอ้ย ตายพ่อแม่เอ้ย คนจอดรถเอาแต่เงิน บ่ดูแลบ่หยัง ไฟไหม้แทนที่สิฮู้จัก โอ้ย ตาย ตาย กูมือรถก็อยู่ในรถอีก
คันนั้นเด้อดี
โอ้ย
มาเถิด เจ้าของรถอยู่ไสเนาะ เขาบ่ประกาศเนาะ ประกาศ
เออ หัวไฟไหม้รถจอดรถข่อย โอ้ ตาย หมด หมด หมดอนาคตแล้วครับ คันแบบนี้ ซวยแบบนี้ โอ้ตายตายข่อย โอ้ยพ่อแม่เอ้ยจะไหนเนาะไปเนาะ จบกล้องเกิ่งยังอยู่รถแม่นหมด บ่มีหยังเหลือจักอย่างในรถ โอ้ตายเลย พี่น้องเอ้ยสวยคักรถกู มันซอยเหลือบ่ได้แล้ว มันหมดแล้วหมดแล้วหมดมันจบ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 แบบนี้เศร้าเศร้า มาจอดจะได้ถึงมองดีแท้ โอ้ย
มันได้เพิ่นลากันมาท่าน
ผู้ประกาศกับประกาศเห็นกับอยู่นี่กับท่านที่จะดูแลให้เขา โอ้ ตายตายพอเว้ย โอ้ยอ่านเมนมาเลยพี่น้องหมดแล้วผมจบแล้ว ของผมหมายหมดแล้ว ผมแลนมาแล้วแลนเต็มที่แลนมาท่านครับประกาศ สี่ขั้นลวดติดกันมาถึงขั้นที่หาก็จะเริ่ม ผมก็มาร่วมแจมน้ำเขาโอ้ พี่น้อง ประกันกับบ่มีแต่พรบ อุปกรณ์เครื่องมือหากินของผมอยู่หันรถเต็มหมดหมด6499ศรีสะเกษ ทีมงานเพชรกันทัดล่ะครับ ถือว่า บ่หมานแล้ว เฮ็ดจะได้สิได้คืน อยากมาเบิ่งพี่น้องบ่ได้มาเล่นหยังมาเบิ่งไฟซื่อ หมด กล้องจับเวลาอยู่หันเต็ม โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ชีวิตผม มันถึง เวลาที่มันนี่เสียหายแล้วบ่ยั่งหยังแล้ว บ่เหลือแต่ซาก เป็นตำนานไปแล้วบัดนี้ ผมเอะใจตั้งแต่จอดแล้วที่แรกผมเอะใจแล้ว เออ ตาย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  เฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วครับรถ ไหม้เรียบร้อย เฮ็ดจังได๋บัดนี้ ตายตายตายกู
เพิ่นเบิ่งแน่เด้อรถเจ้าของนั่นครับ
สวยสวยสวย นะขบวนแล้วของผม คือ ถือว่าสวยครับสวยสวย สวยแห้ง ผมบ่เคยมาเลยกำลังมาเมื่อแรกมาจอดไว้เอะใจแล้วได้ละเรียบร้อยหมดของผมคันนี้ นิสสันคันนี้
แสดงว่าเขาเอายังไว้ในรถนี่มันควัน
ต้นเพลิงอยู่คันไหนครับ
มันระเบิด
ผมบ่ฮู้กันน่าจะเป็นคันนี้นี่
น่าจะเป็นคันแรก
น่าจะเป็นคันนี้เพราะว่ารถจอดแต่ผมเอะใจแล้วว่าอากาศมันร้อนรถจอดแต่มีขวดน้ำขวดหยังอยู่หั่น เจ้าของรถอยู่ไสจังบ่มา โอ้ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆ ซอยเหลือยังบ่ได้แล้วล่ะ บ่มีรถไปมาไสแล้ว จักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ บ้านก็กลับบ่ได้แล้ว รถก็เพิ่งต่อทะเบียนแล้วหว่างหั้น